บ่พอบุญ
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พาน้องมาหาสอนกุ้งนะครับ กุ้งเขื่อน เขื่อนลำปาวนะครับ โดยใส่อีเตอร์พี่น้องใส่อีเตอร์ ไผเคยรู้จักอีเตอร์นะครับ ใส่อีเตอร์สอนนี่แหละ สอนอยู่แต่ฟังนี่ครับ เนี่ยสอนอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นเขื่อนนะครับ แถวเขื่อน หาสอนเป็นกุ้งฝอย หากุ้งฝอยไป
โอ้โหโอ้โห
หากุ้งฝอยไปกินนะครับ
มึงว่าจะจัดการเนี่ย
มีบ่มีบ่
บ่บ่ค่อยมีมีแต่มีแต่ป่า
ลูกบ่ไป
โอ้ โหแม่มันคือลึก
ตัวนี้บ่ไปเว้ย
น้ำมันเป็นตะพูไปกันนะ ส่วนยากก็เป็นแต่แบบที่ทำมันลึกๆแถว
หญ้าหลายหญ้าหลาย หญ้าหลายจังหน่อยครับ
บ่มีคนถามเนาะ โอ้โห เครื่องบดขึ้นแล้ว แม่เครื่องบดขึ้นแล้ว น้ำ
ก็เปิดก็บ่มา
เขาโยงสินะครับนี่แหละเขาโยงวิธีการโยง หากุ้ง ยกขึ้นสิ
ง่ายเปิด
เขาเปิดไปซอยเนาะ มีบ่
อืมมันมีแต่กุ้ง เอ้ย
หากุ้งฝอยนะครับนี่วิธีการหากุ้งฝอย
มันบ่แม่นหนากุ้ง
อีกวิธีหนึ่ง
หรือเอ้ยมันมีบ่แม่
มีบ่
ก็เปิดก็บ่จับซอยแม่ดิ
อุ้ยมันมีบ่ คือบ่เห็นมีแต่ป่า
หาบ่เห็นหามั้งไหม
ไปมองพุ เขาเข้าไปจับซอยเดี๋ยวเขาไปจับหัว จับเขาไปจับหัวหรือจับหาง
เอาตื่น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 
เขาไปจับหัวจับหาง จับหัว ดันไปเรื่อยๆบ่ แม่เขาเปิด แม่เขาเปิด มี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 
พาไปเก็บป้าป้า
โอ้ มีอยู่พี่น้องมีอยู่
หายากหายาก
มามา
หายากจะมาได้ เอาเอาก่อนที่กระจาย เดี๋ยวเอาขึ้นกล้องก่อนอันนี้ละ
ตอนนี้เวลาหาโมงกว่าๆนะครับ
อยากแล้วเอาเห็ดออกก่อน หลายอยู่หลายอยู่ ตัวใหญ่ก็มีตัวนี่นี่ตัวนึง
ไอ้กุ้งฝอยพี่น้องกุ้งฝอย อยู่แถวเขื่อน
เอาปลาป่ะนี่แม่
บ่บ่
นี่ กุ้ง
นี่ครับ เนี่ย แบบไหน
เฮ้ย สองตัวสองตัวมันเต้น เนี่ยเบลาเลย
หากุ้งฝอยครับสอนจักเทียนอนจะได้หลายเนี่ยเนาะ
ปลาปลาปล่อยให้มันลงไป
ใส่
ปล่อยปลาบ่ ปลาก็ได้หลายอยู่เลยนี่ ปล่อยบ่
ปล่อยปล่อยบ่เอา
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปลา เฮ้ยปลาไก่บ่
ครับสรุปว่ามื้อนี้ อาจจะออกมาเอากุ้งนะครับกับน้องกับหลานนะครับปรากฏว่า
บ่พอบุญ
อีเตอร์นะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่ที่เอากุ้งนะครับอยู่เขื่อนเนี่ยมันหัก ก็เลยได้หา ได้สอนเที่ยเดียวนะครับได้สอนเที่ยเดียว บ่บ่ได้กุ้งนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาแก้ตัวใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ